สำหรับจุดแข็งที่เราได้วิเคราะห์ออกมาแล้วหลักสูตรครุศาสตร์บัณฑิตสาขาวิชาดนตรีศึกษาเน้นการจัดทำหลักสูตรที่เป็นไปตามเกณฑ์ของกระทรวงทุกประการเกณฑ์กระทรวงออกใหม่มาเมื่อปีพ.ศ. 2565 ได้กำหนดให้หลักสูตรครุศาสตร์หรือหลักสูตรทั่วประเทศได้มีแนวปฏิบัติอย่างไรเราทำเกณฑ์ตามเกณฑ์ทุกอย่างทุกประเด็นและหัวใจที่สำคัญในเรื่องของการจัดการเรียนการสอนหลักสูตรครุศาสตร์บัณฑิตพยายามเน้นให้ผู้เรียนเรียนน้อยแต่มีความรู้มากหลักสูตรหน่วยกิตรวมเราได้ปรับลดจากของเดิมเหลือเพียง130หน่วยกิตเท่านั้นจะทำให้ผู้เรียนสำเร็จการศึกษาได้เร็วขึ้นแล้วก็มีการประหยัดค่าใช้จ่ายได้มากขึ้นในส่วนของรายวิชาที่จะมาสนับสนุนการพัฒนาบัณฑิตให้มีผลสัมฤทธิ์ที่ดีก็ได้มีการปรับปรุงรายวิชาให้มีความสอดคล้องต่อความต้องการของโรงเรียนมากขึ้นหรือทันยุคทันสมัยมากขึ้นในส่วนของเทคโนโลยีเราก็เพิ่มเทคโนโลยีทางด้านดนตรีเข้าไปเพิ่มเทคโนโลยีในเรื่องของการผลิตสื่อการเรียนการสอนเข้าไปเพิ่มเทคโนโลยีที่ในการตัดต่อผลิตสื่อการเรียนการสอนเข้าไปเพิ่มเทคโนโลยีในการผลิตสร้างสื่อสร้างเสียงสำหรับการจัดการเรียนการสอนเข้าไปนี่คือรายวิชาที่เราเพิ่มเติมเข้าไปให้กับหลักสูตรนี้รวมถึงรายวิชาที่จัดกระบวนการเรียนการสอนสนับสนุนการเรียนการสอนที่ทำให้ผู้เรียนถ้าจบหลักสูตรไปแล้วจะเป็นครูอย่างมืออาชีพเป็นครูอย่างเชี่ยวชาญที่สามารถจัดกิจกรรมการเรียนการสอนทางด้านดนตรีได้เป็นอย่างดีและยังมีรายวิชาเสริมอื่นๆอีกมากมายเช่นดนตรีสำหรับเด็กดนตรีสำหรับวัยผู้ใหญ่แล้วก็ดนตรีสร้างสื่อนวัตกรรมและก็การทำวิจัยในชั้นเรียนสำหรับผู้สอนดนตรีและจุดแข็งอื่นอีกซึ่งมีกิจกรรมการเรียนการสอนสนับสนุนนอกรายวิชาอีกเป็นการจัดกิจกรรมเสริมนอกรายวิชาให้กับผู้เรียนได้มีการพัฒนารวมถึงเรามีวิชาเครื่องเอกที่เป็นการจัดการเรียนการสอนแบบเฉพาะเจาะจงครับก็คือใครที่เข้ามาเรียนสามารถเลือกเครื่องมือเอกที่จะเรียนได้เช่นอาจจะเรียนวูดวินบราสดนตรีไทยดนตรีสากลปี่พาทย์เครื่องสายเครื่องหนังไวโอลินแซกกีตาร์เบสกลองเปียโนหรืออื่นๆซึ่งเรามีเครื่องมือเอกให้ผู้เรียนได้เลือกเรียนได้ตามความถนัดรวมถึงมีครุภัณฑ์ที่สนับสนุนการเรียนเครื่องเอกอย่างเพียงพอทุกคนทุกชั้นปี